วันนี้นะคะครูก็จะมาในคำถามที่2ในเรื่องของการเต้นแต่งงานเนาะ คำถามนี้คือควรใช้ระยะเวลาในการเรียนกี่ชั่วโมงหรือว่านานเท่าไหร่นะคะคำตอบของครูเลยมีหลักๆ2ปัจจัยนะคะปัจจัยแรกคือความยากง่ายของท่าปัจจัยที่2คือ skill หรือทักษะของนักเรียนนะคะโอเคในเรื่องของความยากง่ายของท่าเนี่ยอันนี้อยู่ที่บีฟหรืออยู่ที่ความต้องการของบ่าวสาวเลยว่าอยากจะได้ท่าง่ายหรือท่ายากถ้าท่าง่ายบางครั้งแบบว่าไม่ต้องมีอะไรมากนักเรียนอาจจะใช้ระยะเวลาการเรียนที่ 1-5 ชั่วโมงไม่เกินนั้นนะคะจากประสบการณ์เนาะแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นท่ายากเนี่ย ครูจะตั้งหลักไว้เลยว่าที่ 5-10 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าแต่ละคนทักษะไม่เหมือนกันแต่อยู่ที่ detail ด้วยนะว่าเราอยากได้รายละเอียดในการเต้น ละเอียดขนาดไหนนะคะส่วนในปัจจัยที่2นะคะในเรื่องของ skill เนาะถ้าบางคนมีพื้นฐานมาแล้วจำนวนชั่วโมงเรียนที่ต้องเรียนนะคะอาจจะลดน้อยลงหรือเราฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้นเราไม่จำเป็นต้องเรียนเยอะนะคะหรือถ้าคนไม่มีพื้นฐานเลยอาจต้องใช้เวลาการเรียนมากหน่อยนะคะอันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันในทีหน้างานเนาะอันนี้มันค่อนข้าง flexible ฉะนั้นก็อยู่ที่ความต้องการของบ่าวสาวเลยนะคะ